Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Plus ค่ะ รถปี 21.21 เกียร์ออโต้ค่ะ เข้าร่วมโครงการ KA ด้วยนะคะ และมี Auto Safety Care Plus ให้นะคะคันนี้ตัวรถนะคะ กระจกไฟฟ้าแอร์แบ็คคู่หน้าคันนี้แอร์เย็นด้วยค่ะ
89 ค่ะ 89ก็รอนะคะตามบริการเลยค่ะลูกค้าจากคันนี้กับ Mitsubishi เป็น Pajero Sport GT Plus ค่ะรถ21.21 นะ 2,400 cc ออโต้สีดำคุณลูกค้าชมกันดูก่อนได้ราคานี้ไปได้เลย 660,000 บาท
หนึ่งท่านเลยไหมคะ
660,000 ค่ะด้านไหนคะ
รับไหมลูกค้า
รับไป
หนึ่งท่านเลยไหมคะลานประมูล
หนึ่งท่านไหมคุณลูกค้าจ๋า
ออนไลน์สนใจกดปุ่มเข้าร่วมมาประมูลกันก่อนได้นะ
ออนไลน์ค่ะ30091 กดเลยไหมคะคุณลูกค้าค่ะกดมาเขาส่งนับให้เลย
มาเลยค่ะคิดช้าคิดนานมีคู่แข่งนะลูกค้ามั่นใจเปิดมาก่อนได้
เปิดก่อนไปจากรถก่อนไปเลยคุณลูกค้าจ๋ารับไป660,000 ขอบคุณค่ะออนไลน์เปิดราคาขึ้นมาซื้อต่อกดได้ได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ660,000ลูกค้า2บริเวณ122,000ราคาซื้อต่อกดได้เลยได้มากกว่านี้เชิญเลยนะคะ662,000
หนึ่งท่านออนไลน์
2,000 4,000ราคา114,000 114,000นับหนึ่ง
ออนไลน์
114,000ออกไปแล้วค่ะ116,000 116,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
666บริเวณ48,000 48,000นับหนึ่ง
นับหนึ่งนับสอง
48,000นับสอง 6,070,000แล้วค่ะ670,000 110,000 110,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
2,000บริเวณ12,000 12,000นับหนึ่ง 2,000 4,000ซื้อต่อกดได้ค่ะ674,000
นับหนึ่ง
114,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
114,000นับสอง674,000ลูกค้าออนไลน์30409ซื้อต่อกดได้ดีมากกว่านี้เชิญนะคะ
ปิดออนไลน์
6,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ6767ปังแล้วค่ะ67ปังออนไลน์48,000 48,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
48,000นับสอง678,000 บาท30070สู้ไหมสู้ไหมสู้ต่อกดได้ดีมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ 80ขอบคุณค่ะราคาเปลี่ยนค่ะ680,000ออนไลน์480,000
ปิดออนไลน์
480,000นับหนึ่ง 480,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
682,000แล้วค่ะ682 482,000 482,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
482,000 นับสอง
นับสอง
682,000 บาท30070ค่ะสู้ต่อกดได้ดีแม็ก4แล้วค่ะ684ออนไลน์484,000 484,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
4,000ออกไปแล้วค่ะ40,000 6,000 40,000 6,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
40,000 6,000นับสอง
นับสอง
686,000 บาท30070ค่ะ686,000 8,000แล้วค่ะ688 48,000 8890ออนไลน์ค่ะ690,000
ออนไลน์ค่ะ
สเกมเมอร์สเกมเมอร์นับหนึ่งสเกมเมอร์นับสอง 690,000 บาท30070 2,000สเกมเมอร์ 2,000สเกมเมอร์2,000นับหนึ่งสเกมเมอร์ 2,000 นับสอง
นับหนึ่งนับสอง ปิดออนไลน์ นับหนึ่งนับสอง
692,000 บาท30 251 4,000แล้วค่ะ694สเกมเมอร์4,000สเกมเมอร์4,000 นับหนึ่งสเกมเมอร์4,000 นับสอง 694,000 30070ค่ะสู้ไหมสู้ไหมสู้ต่อกดได้ค่ะ694,000
ปิดออนไลน์ค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
บาทลูกค้าออนไลน์ นะ3ขายค่ะ
ตกลงขายนะคะ 694,000 บาทหมายเลข30070 30070ประมูลได้ไปนะคะ 694,000 บาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ มาเลยค่ะ90กันแล้วคุณลูกค้า90ตามบริการค่ะชมมาต่อกับ Toyota Revo Double